โลหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
สู่สังคมใหม่
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ โล โลหนึ่งสองสามสี่
เป็นคนเมือง เมือง
โลหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบ โอ้เขาทา โลทดสอบ
เป็นนิสัน
โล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 
จิรา
โลโล
ขอบคุณสามไว้ยังมีกระใจข่าวมา
โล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  ทดสอบ
สะเทือนใจหลังน้ำ
อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เสียง มาลอง ตู้ลำโพงบลูทูธครับ ของ npe นะครับ แบบนี้ก็มีจัดจำหน่ายที่ร้านนะครับ แบบนี้ก็มีครับพี่น้อง อยากได้แบบไหนจัดให้ได้ครับเพราะว่าจะเป็นห้อน อ่าห้อนพวกประกาศเสียงตามสายนะครับหรือว่าจะเป็นพวกห้อนรถแห่นะครับ ทางร้านก็มีจัดจำหน่ายให้ สนใจสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ตอนนี้กำลังล่องไม้นะครับ อันนี้ เป็นไม้ลอยมาให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ตู้เป็นตู้พลาสติก โล โลหนึ่งสองโลเอาขึ้นบนดัง
อ่ะ
ดังแล้วโลโล
โลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คเช็ค one two three เช็คเอาสิลองย่างเบิ่งว่าได้จักจักไกลปานใด
หันมาอ่ะ
โลหนึ่งสองสามสี่โล เช็คเช็ค อ้าวสัญญาณยังดีอยู่ โลหนึ่งสอง สามสี่ห้าทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบโลเช็คเช็ค โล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 ประมาณสิบยี่สิบเมตรได้ครับ โลโลโลหนึ่งสองสี่ ตั้งกล้องตรงๆเออ โลหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบยี่สิบเมตรได้ครับ โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณนี้นะครับผม ได้ ได้การเลย โลทดสอบทดสอบ อันนี้เป็น npe รุ่น เอ็ม เค หนึ่งห้า บี เอ ที หรือว่าแบตนะครับ ข้างหน้าเป็นตู้เป็นดอกสิบห้านิ้วแล้วก็พร้อมเสียงแหลมนะครับสิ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 บอ่ะได้การเลยมันนี่ส่วนข้างหลัง ส่วนข้างหลังนะครับจะมีหน้าจอให้เบิ้ง นะครับหน้าจอให้เบิ้งแล้วก็ปรับเมนูปรับปุ่มต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไมค์ตอนนี้ใส่ไมค์ตัวนี้นะครับ ทดสอบ อ่ะคือบ่หยุด
อันนี้เมียนหลัก
อันนี้เม่น บ่หลักอ้อนี่ไม่ครับลืมให้สิเป็นระดับเลเวล ใส่ไม้ตัว
ตัวนี้อยู่อ่านบ่ดังครับ โล
โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ โลหนึ่งสอง ทดสอบทดสอบจากโยกก็ได้ครับพี่น้อง โยกก็ได้เขียนก็ได้ครับ เนี่ย เอานี่ประมาณนี้ครับผม อยู่ได้เขียนได้ครับมีหมองลากพร้อมนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับผม เอาสนใจสนใจศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผมร้านสมจันทร์ซาวด์โอ้ย โอ้นี่มีลูกยางอยู่นี่โอ้เป็นสเต็ปของมัน มีลูกยางห้องพื้นข้างล่างครับอ่า เจ๋วเลยครับอันนี้เป็นของไม้มือหนึ่งนะครับผมของไม้มือหนึ่งนะครับมีลูกยางแล้วก็เวลาว่างอันนี้ก็ห้องพื้นได้นะครับ ตั้งได้นอนได้นะครับตะเคียงได้จังซีก็ได้ครับ เนี่ยซีก็ได้ โอ้ครบจบในตัวเดียวหรือว่า มีเบาเสียบให้น้ำครับ เบาเสียบใส่ขาตั้งได้ ประมาณนี้ครับผม เอาสนจิตสนใจติดต่อเขามาได้นะครับของไม่มือหนึ่ง ของเหรียญใหม่ๆครับผมร้านสมจันทร์ซาวด์เนาะเบอร์โทรศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผม